สวัสดีนักลงทุนนะครับ วันนี้ผมอาจารย์กาย Swinging Trader ร่วมกับทีม Idea Trade บริษัทหลักทรัพย์พาย ก็ขอต้อนรับพวกเราเข้าสู่ Journey Money รายการที่จะให้ความรู้ทางด้านการลงทุนกับพวกเราทุกๆคนเลยนะ เราจะมาเจอกันทุกวันจันทร์เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กด unlike หรือกด unsubscribe ถ้าใครทำแบบนั้นก็ขออวยพรตามสไตล์ Swinging Trader ก็คือ ขอให้ท่าน พอร์ตแดงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะแซวเล่นตามสไตล์เหมือนเดิมนะครับอ่ะวันนี้เราก็ยังมาพูดถึงเรื่องหุ้นขึ้น volume เข้า วันนี้เป็นการสรุป ภาพรวมที่เราได้เรียนกันมาหลายคลิปแล้วนะครับ มา ขมวดให้มาเป็นคลิปเดียวนะ ดูคลิปนี้คลิปเดียวเนี่ยก็ ยังไงก็ต้องไปดูคลิปก่อนหน้าอยู่ดี ไม่สามารถ ลงรายละเอียดได้นะ ไม่งั้นคลิปจะยาวเกินไปแล้วก็คลิปนี้ที่ทำมานะ เรียนตามตรงนะครับว่า คิดอะไรไม่ออกนะทำแบบนี้ อู้ไปในตัวนะ <laughs> เรียนตามตรงนะสารภาพกันตรงนี้เลยกลางอากาศนะครับอ่ะวันนี้นะหุ้นขึ้น volume เข้าภาพสรุปนะ เราเรียนอะไรกันไปบ้างมาดูกันนะ อ่ะส่วนตัวนะผมใช้ คอนเซปต์นี้ครับ volume มาราคาไปไม่เหงานานเพราะว่าผมเนี่ยเน้นที่เทรดโดยอาศัย volume เป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการเทรดนะนอกจากดูปัจจัยพื้นฐาน profit อะไรแล้วเดี๋ยวผมจะพูดในคลิปถัดๆไปนะ แต่สิ่งที่ผมเน้นเลยก็คือเฮ้ยหุ้นเวลาหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยหุ้นต้อง volume เข้าด้วย มันถึงจะ เจ๋งจริงนะเจ๋งจริงนะเห็นไหมสังเกตนะทำอะไร ที่ ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นพร้อมกับ volume เนี่ยมันจะไปได้ค่อนข้าง ดีกันเลยทีเดียวนะแล้วผมจะเน้นที่ ส่วนตัวนะ ผมชอบสไตล์ break นะ breakout นะ break all time high ยิ่งดีนะ ถ้ามี volume เข้าแบบผิดปกติอย่างเงี้ยจะดี แต่ในทางตรงข้ามครับ ถ้า หุ้นลง volume เข้า อันนี้ก็จะเหงานานนะ เห็นไหมถ้า volume เนี่ยลงแบบเนี้ย ราคาปรับตัวลดลง volume เข้าแบบผิดปกติ peak มากเลยเนี่ย โห เหงานานเลยนะอันนี้แบบ เหงากันเป็นเดี๋ยวผมแคปมาเนี่ย ประมาณปีหนึ่งปีหนึ่งนะ โอ้โห เหงานานแบบเนี้ยไม่เอานะ แบบนี้ไม่เอานะ แล้ว การวิเคราะห์ความ วิเคราะห์ volume ของผมเนี่ย ผมได้พูดไปแล้วว่า 3 ปัจจัยที่ผมใช้ในการวิเคราะห์คือดูปริมาณการซื้อขายดูการสะสม แล้วดูความผิดปกติใน part แรกที่ผม เน้นไปนะ ก็คือเน้น day trade เน้นการเฝ้าหน้าจอก็คือดูปริมาณการซื้อขายนะ ซึ่งผม ได้พูดถึงเรื่องของเปอร์เซ็นต์ buy กับเปอร์เซ็นต์ sell volume trigger bid offer นะ ถ้าเราเข้าใจนะครับว่า เฮ้ยเมื่อไหร่ที่ แรงซื้อชนะแรงขายเนี่ย มันก็คือหุ้นขึ้นแท่งเป็นแท่งเขียว นะเปอร์เซ็นต์ buy ก็จะชนะเปอร์เซ็นต์ sell แล้ว ถ้าเมื่อไหร่หุ้นลงแบบเนี้ย หุ้นเป็นแท่งแดงเนี่ยเปอร์เซ็นต์ sell ก็จะมากกว่าเปอร์เซ็นต์ buy volume อันเนี้ยถ้าเราเข้าใจอันนี้นะ ผม บอกแล้วว่าตรงเนี้ย ไม่ต้องใส่ก็ได้ ถ้าเราเข้าใจก่อนนะ ถ้าเราเข้าใจแล้วไอ้ indicator ตัวเนี้ยไม่ต้องใส่ก็ได้ เออ ก็คือเมื่อไหร่ที่หุ้นขึ้น volume เข้า หุ้นขึ้นก่อนนะ หุ้นขึ้นก่อนก็คือแรงซื้อต้องชนะแรงขายเสมอ คิดอย่างนี้เลยนะครับ ผมแนะนำในหัวข้อนี้ไปก็คือเรื่องของ Spread Price Analysis นะ Spread Price Analysis เนี่ยเราดูราคา ของหุ้นแต่ละตัวเลยนะ ในช่วงเวลา 11 นะ ใน default ของโปรแกรมเนี่ยก็คือ 3 นาทีนะ เราจะเห็นว่าเมื่อไหร่ที่มีการปรับตัวของ ราคาหุ้นอย่างเงี้ยจาก1 spread 2 spread ไป3 spread อย่างเงี้ยในช่วงเวลา 11ในช่วงเวลา 3 นาทีนะมันมีการไล่ราคาเกิดขึ้น นะครับ เราก็อาจจะไปดู หุ้นตัวนั้นนะ เป็นการเลือกตัวหุ้นอย่างหนึ่งนะ นี้นะ บอกแล้วไปเร็วๆนะครับ แล้วก็ผมแนะนำให้เรื่องของ bid offer โดยการใช้ best bid offer นะครับ แล้วก็ให้ mix กับ trigger นะครับ trigger นะ แบบนี้นะ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะ เชื่อว่าเฮ้ยเปอร์เซ็นต์ bid กับเปอร์เซ็นต์ offer เนี่ย มัน ถ้าเปอร์เซ็นต์ offer เนี่ยเยอะๆไม่ดี แต่ส่วนตัวนะ ผมบอกว่าตั้ง offer หนาๆแบบเนี้ย เราต้องดูสิ่งที่ตรงข้ามครับ ก็คือว่า เฮ้ยเปอร์เซ็นต์ buy volume ตรงเนี้ย มันมีคนยินดีเคาะขวาตรงเนี้ยเยอะไหมเยอะ ถ้าเยอะกว่าเปอร์เซ็นต์ที่คนยินดีเคาะซ้ายเนี่ย ไอ้ bid offer ตัวเนี้ยมันคือการตั้งรอซื้อรอขาย มันยังไม่ใช่การ matching จริงๆ ยังไม่มีการซื้อขายเลย มันมีการตั้งหลอกก็ได้นะครับ เพราะนั้นนะผมจะเชื่อตรงนี้มากกว่า เพราะนั้นนะผมเลยแนะนำให้พวกเรา ดูที่เปอร์เซ็นต์ buy volume กับเปอร์เซ็นต์ sell volume เทียบกับ trigger ตรงนี้ที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง เราดูได้ใน part แรกนะ ก็คือปริมาณการซื้อขาย ต่อไป part ที่ 2 ที่ผมได้แนะนำไป ซึ่งแบ่งเป็น 2.1 กับ 2.2 นะ ก็วิเคราะห์งานสะสมนะ อันนี้เป็นการเก็งกำไรจากส่วนต่างราคา ไม่ใช่ day trade แล้วนะ ก็ เน้นระยะ สั้น บางคนก็เรียกสั้นอ่ะ บางคนก็เรียกกลางก็ได้นะ ของผมอ่ะ อันนี้อาจจะสั้นนิดนึง 1 สัปดาห์ขึ้นไปนะ ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอ indicator ที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือ NVDR OBV หรือ Price Volume 10 NVDR ก่อนนะ NVDR เหมาะกับหุ้นตัวใหญ่ หุ้นใน SET 50 SET 100ที่มีสภาพคล่องสม่ำเสมอ On Balance Volume กับ Price Volume 10 เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ใช้กับหุ้นที่มีสภาพคล่องไม่สม่ำเสมอนอกเซ็ต100หรือที่เราเรียกว่าหุ้นซิ่งนะครับอ่ะ Indicator NVDR ตรงนี้นะเราก็ผมก็แนะนำนะให้ใส่ใน หมวดนะ Fund Flow แล้วก็ NVDR หรือพิมพ์จุด จุด NVDR ได้เลยนะครับ เราก็เชื่อว่าหุ้นใหญ่เนี่ย NVDR หรือตัวแทนของต่างชาตินะ เมื่อไหร่ที่มีการซื้อสะสมเข้ามาเนี่ย มันจะมีผลต่อราคาหุ้นนั่นเอง มันสามารถใช้กับหุ้นที่มีสภาพ คล่อง จะเรียกว่าสภาพคล่องน้อยก็ไม่ถูกนะ เรียกว่าหุ้นเล็กดีกว่า เพราะว่า หุ้นเล็กที่อยู่ใน นอกเซ็ต100นะครับ ก็ สามารถดูได้เหมือนกันนะ ใช้วิธีนี้ดูได้เหมือนกัน ก็ถ้ามันมีการเพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติอย่างเงี้ย เราก็สามารถดูได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ NVDR เขา มีการขายลดลงเนี่ย แบบนี้นะ เราก็จะเหงานานแบบนี้นะ เราไม่ต้องคิดอะไรมากอะเพราะว่า NVDR เนี่ยเป็นตัวแทนของต่างชาติ เวลาเขาเข้ามาซื้อขาย เป็นหลักพันพันล้านบาทเนี่ยเขาต้องคิดมาดีแล้ว แล้วต้องใช้ระยะเวลาในการซื้อขายเนี่ยค่อนข้างยาวนาน เพราะนั้นเราสามารถ track ได้ แล้วผมก็แนะนำเรื่องของการสแกน NVDR ไปนะครับ โดย ใช้ NVDR มากกว่า NVDR average 10 วัน แล้วก็ NVDR accumulate growth นะ มากกว่า 3 วันขึ้นไปนะครับ แล้วก็แนะนำไปอีกอันฟังก์ชันหนึ่งก็คือ accumulate NVDR ranking อยู่ในฟังก์ชัน ranking ของโปรแกรม eFin Stock Pickup นะ ซึ่งไอ้ฟังก์ชันเนี้ย มันดูได้ทั้ง Net Buy และ Net Sell นะ เลือก period ได้นะ ก็คือตั้งแต่ 1 วันไปจนถึง 1 ปีกันเลยทีเดียว อันนี้ผมเปิดเทียบกันให้ดูนะ เราจะสนใจที่ การซื้อสะสมมากกว่า 1,000 ล้านบาทขึ้นไปนะ ในช่วงเวลา ที่ผมจะให้scope ดูก็คือ 3 เดือน 1 เดือน แล้วก็ 2 อาทิตย์นะครับ ค่อยๆ scope มาดูนะ ดูจากภาพใหญ่ลงมาภาพเล็กนะครับ แต่ถ้าหุ้นตัวไหนที่เขามีการขายสะสมมากๆเนี่ย อันนี้ ไม่ดีควรหลีกเลี่ยงนะ ถ้าเรามีก็ควรขายออกนะ ขนาดรายใหญ่เขายังขายเป็นพันล้านเลยอะเราเป็นใครวะ ต้องคิดอย่างนี้นะ เราเป็นใครวะ เราก็ควรจะขายออกบ้าง ก็ดีเหมือนกันนะครับ อันนั้นก็คือเป็นหุ้นใหญ่ อีกอันนึงที่เป็นหุ้นเล็ก ที่ผมแนะนำนะ ก็คือ ใช้ indicator ที่ชื่อว่า On Balance Volume กับ Price Volume 10 อยู่ในหมวดเดียวกันนะ Index Indicator นะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ เราดูอะไร เราดูความขัดแย้งระหว่าง ราคากับ Indicator หรือเรียกกันว่า Divergence ก็ได้นะ Divergence ไม่ได้หมายความว่าต้องใช้กับ Indicator ที่แบบดูกับด้านราคาอย่างเดียวอย่างเช่นพวก Stochastic หลาย ๆ อย่าง หรือว่า MACD หรืออะไรก็แล้วแต่เนี้ย OBV เนี่ยก็สามารถดู Divergence ได้ คือถ้าเมื่อไหร่การ ปรับตัวลดลงของราคาเนี่ย แต่มีการสะสมเพิ่มขึ้นแบบเนี้ย มันก็คือการ Divergence หรือการ bullish divergence อย่างหนึ่ง เราจะเชื่อว่า ถ้าราคาหุ้นตัวนั้นเนี่ย เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้น มันจะขึ้นได้แรงและเร็วกว่าปกตินะครับ อันนี้นะ เราก็อยากจะแนะนำนะ เพราะอันเนี้ยก็ใช้เวลาประมาณ 2 เดือนก็ขึ้นไปได้ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่แบบนี้ไม่ดีเหมือนเดิมนะ ก็คือ เฮ้ย ถ้าราคาปรับตัวลดลง แต่มี divergence แบบนี้ อันเนี้ยถือว่าเป็นเกณฑ์การเลือก เอ้ย มี divergence ใช่ มีการสะสมจริง แต่ ต้องดูก่อนครับว่า เฮ้ย ตอนนี้ ราคายังไม่ได้กลับเป็นแนวโน้มขาขึ้น เราก็ยังไม่ต้องรีบซื้อ รอให้ ราคากลับเป็นแนวโน้มขาขึ้นก่อน เป็นสัญญาณซื้อก่อน เราก็ค่อยซื้อเข้าไปนั่นเองนะครับ ส่วนใน part ที่ 3 ก็เป็นการวิเคราะห์ความผิดปกติแบ่งเป็น 3แบ่งเป็น 2 หัวข้อเหมือนเดิมนะ ก็เป็น 3.1 กับ 3.2 นะ เราพูดถึงอะไรบ้าง เราพูดถึงเรื่องของ volume นะ เทียบกับค่าเฉลี่ยในรอบกี่วันทำการที่ผ่านมาก็แล้วแต่นะ ในช่วงเวลา 11 แล้วก็พูดถึง Indicator VROC หรือ Volume Rate of Change นะ ไอความผิดปกติตรงนี้ ผมชอบใช้กับ หุ้นที่ เหมือนกับเป็นหุ้นเบรกอะนะครับ แล้วก็เป็นการเก็งกำไร ในระยะเวลา 1 สัปดาห์ขึ้นไป 1 สัปดาห์ขึ้นไป หรือถ้าโชคดีจริงๆ ซื้อวันนี้พรุ่งนี้อาจจะขึ้นไปได้เลยนะ อันนี้นะครับ ก็คือไอ้ความผิดปกติเนี้ย ผมจะใช้ volume เทียบกับ ค่าเฉลี่ยของ volume ที่เขามีการซื้อขายในรอบ 5 วันทำการที่ผ่านมา วิธีนี้เหมาะกับการเก็งกำไร ระยะ สั้นก็ได้นะครับ ระยะกลางก็ได้นะ แล้วก็ ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอนะทำการบ้าน หลังจากตลาดปิดก็ได้ หรือใครอยากจะทำการบ้าน จะบอกทำการบ้านถูกไหม ดูตอนตลาดเปิดเลยก็ได้นะ แบบนี้นะครับ แล้วฟังก์ชันที่ผมจะแนะนำก็คือ compare average volume 5 ผม ได้แนะนำในการตั้งค่าไปแล้วนะ ว่า ค่า default ของเขาเนี่ยมันจะปะปนกันมาทั้งหุ้นลง volume เข้า หุ้นขึ้น volume เข้า หรือหุ้นที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงของราคาก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำให้มีการตั้งค่านะ ก็คือ 5 145 หรือ ไม่ใช่หรือและ 0.1 ตรงเปอร์เซ็นต์ change ก็คือเราจะเห็นแต่หุ้นเขียวนะครับ buy volume ให้มากกว่า sell volume คือถ้า 45 อันเนี้ยก็คือ มันเหมือนกับมีไอ้ คนยินดีเคาะขวามาก แต่ยังไม่เกินครึ่งนะ แต่เราจะได้เห็นก่อน แต่ถ้าใครอยากแบบเอาชัวร์ให้ปรับเป็น 51 ตรงนี้นะ 51 นะครับ อันนี้นะ แล้ว วิธีนี้นะไอ compare average volume 5 แบบเนี้ย อย่างที่ผมบอกครับอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงก็คือ อาจจะต้องใช้เวลา 2 อาทิตย์ มันปรับตัวเพิ่มขึ้น 20% 30% อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันอาจจะไม่ได้แบบโห ขึ้นทีแบบเยอะๆ 80-90% นะ แต่เนี้ยมันคือแบบ ชัวร์ สำหรับผมนะ คือฟังก์ชันนี้ใช้แล้วค่อนข้างชัวร์ กับ กำไรที่ได้ แต่กำไรอาจจะไม่ได้เยอะมาก ก็คือ 20-30% แต่สำหรับส่วนตัวนะ ก็โอเคนะ ไม่ถึงเดือนได้ 20-30% นี้นะ ต่อหุ้นต่อ 1 ตัวนะครับ ก็โอเค หรือโชคดีจริงๆนะ โชคดีจริงๆ คือ เฮ้ย เข้าตอนเนี้ย ก็และอีกวันนึงอาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเยอะๆ ถึงเกือบ 20% ในวันรุ่งขึ้นก็เป็นไปได้นะ แต่ถ้าใครสายซิ่งอย่างที่ผมบอกครับ ก็คือ ผมจะแนะนำให้ใช้ indicator ที่ชื่อว่า VROC นะ อยู่ในหมวด General Indicator แล้วก็เลือก VROC หรือใครจะพิมพ์จุด VROC เลยก็ได้นะ Volume Rate of Change นะครับ ก็ดูความผิดปกตินะครับ ดูความผิดปกติ ผมให้สังเกตที่ Volume Rate of Change มากกว่า 300 ขึ้นไปโหแต่แบบถ้า 4,000 5,000 อะไรเงี้ย หรือเป็นหมื่นก็มีนะ งั้นก็โอเคนะ แต่อย่างที่ผมบอกครับว่า หุ้นตัวเนี้ยต้องดูก่อนนะว่า มีสภาพคล่องไม่สม่ำเสมอนะ เป็นหุ้นเล็กหุ้นซิ่งก่อนเลยนะ แล้วระยะเวลาผ่านไปเนี่ย ใช้เวลาประมาณ 1 เดือนเนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ถึง 90% ของราคา เขาต้องใช้เวลาในการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเทเลย หลังจากนั้นเขาก็จะเท ลงมาเลยนะ หรือแล้วก็ย้ำครับว่าทุก indicator ที่ผมบอกครับ ถ้าราคาปรับตัวลดลงแล้วก็ indicator ไม่ว่าจะเป็น VROC OBV หรือว่า PVT Price Volume 10 นะ มันมีการ divergence หรือว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติแบบเนี้ย แต่ราคานั้นเนี่ยยังปรับตัวลดลงอยู่แบบเนี้ย เรายังไม่รีบเข้าซื้อเราเก็บไว้ใน list ก่อนนะครับ แล้ว VROC ผมก็ได้แนะนำให้ เรา ใช้ฟังก์ชันสแกนนะ total scan เหมือนเดิมนะครับ เลือก condition แบบนี้นะ ก็เลือกไปที่ indicator นะ เลือก VROC หรือ volume rate of change เนี่ย ในรอบ 5 วันนะ มากกว่า 300 นะครับ แล้ว condition ที่ 2 เลือกที่ valuation percent change มากกว่า 0.1 ก็คือปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ จากวันก่อนหน้าแค่ 0.1% มันก็เห็นสีเขียวแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ average value 5 หน่วยเป็น KB ตรงนี้ ก็ไม่เข้าใจโปรแกรมเหมือนกันนะทำไมต้องหน่วยเป็น KB ก็คือ 1,000 บาทถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตั้งเป็น 3,000 บาท โทษครับ 3,000 ของ 1,000 บาททีนึง ก็กลายเป็น 3 ล้านบาทนะ ก็คือ average value 5 3 ล้านบาทขึ้นไป ก็คือเป็นหุ้นเล็กสักนิดนึง จนมากไปกว่านั้น นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นการ สรุปภาพรวมของการวิเคราะห์ volume ทั้งหมดนะครับ ที่ผมอยากจะมาฝากไว้ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 3 หัวข้อด้วยกันอย่าง รวดเร็ว นะครับ อย่างรวดเร็ว ในคลิปนี้นะ recap กัน ก็ ดูอะไรบ้าง ดูปริมาณนะครับ ดูปริมาณการซื้อขาย ดูการสะสม ดูความผิดปกติของ volume แล้ว เหมือนเดิมครับ volume มาราคาไปไม่เหงานาน อันนี้เป็นคอนเซปที่ผม ยังใช้ได้มา 10 ปีแล้วนะ 10 ปีเลยบอกให้ว่า เฮ้ยคอนเซปต์นี้ยังใช้ได้เสมอ แล้วคลิปต่อไปจะเป็นหัวข้ออะไร ติดตามกันได้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดไลค์ก็ได้ยกเว้นกดไลค์กด unlike กับกด unsubscribe เหมือนเดิมนะ แล้ว เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สนใจสอบถามเพิ่มเติม สแกน QR Code ได้เลยค่ะ